ครับ เหตุของผลผลของเหตุ เมื่อนี้รถจราจรหลายครับ
มันมันไม่ใช่ช่องแอปใช่ไหมครับ
ฮะ
มันมันมันไม่ใช่ช่องแอปใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นช่องอัตโนมัติลูกคุณมีกล่องไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่มีถ้าไม่มีกล่องก็ไปเข้าช่องสีเขียวนะ
ครับผมอันนี้ถอยถอยได้เลยครับ
ถอยเลยถอยเลยยาวเลย เพราะว่าอันนี้เขาเป็นอัตโนมัติคุณมีอยู่ในแอปเป็นเป็นเป็นเขาเรียกอะไร
เป็นอีกอันหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่าเป็น M Pass M Pass มันใช้สำหรับมอเตอร์เวย์อย่างเดียว ครับเหตุผล ที่รถเยอะวันนี้ มีอุบัติเหตุอยู่ เส้นตรง บนทางพิเศษบุรพาวิถี ระหว่างเส้น ไปลงจากบางนาตราดไปลง บางสมัคร ไปลง บางปะกงหนึ่งบางปะกงสองแล้วก็ไปลงชลบุรี ระหว่างเส้นนี้ ที่ไปลงบางสมัครก็ เป็น รถอุบัติเหตุครับ การจราจรก็เลยบังคับให้ลง ด้านบางพลีน้อยครับผม เหตุผลรถมันก็เลยหลายครับ ครับ ตอนนี้ เคลียร์พื้นที่เกือบเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะหมด ครับ ครับ ตอนนี้ก็ เคลียร์พื้นที่หมดแล้วครับหมดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รถหมดแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม นี่แหละครับ มันก็เหตุการณ์ก็เป็นแบบนี้แหละครับผม จราจรบนทางด่วน ครับผมสวัสดีตอนแรกๆครับ แรกๆประมาณเจ็ดโมงประมาณ ห้าโมงแรงครับผม ขอบคุณเพื่อนทุกท่าน ที่มา กดไลค์กดแชร์ติดตามครับผม ครับ